เย็นน่ะ
เป็นม่านหมอก
นี่ช่องนี้ดีกว่า
เราเข้าสู่ ดินแดนแห่ง
ถ่ายเท่าไหร่ก็ได้นะพี่นะ
มากหมอก โอ้โห
เหมือนต้นตาลมันโผล่มาต้น
เหมือนหมอกจะมีกลิ่นด้วยนะครับ
รัว
เราจะก้าวสู่
กล้อง
ทะเลหมอก
กดไปหลายช็อตแล้ว ช็อตนี้ได้ไหม
พี่ก็เหมือนกันพี่ก็กดไปหลายช็อตแล้ว มีเสียงนกเสียงข้างร้องเพลงอยู่
เสียงชั้นใน A E X A
อ่ะถ่ายไปครบ
มันก็